สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับขวยอึ่ง มาเบิ่งอึ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับขวยครับบ่แม่นขวยกิโปมเด้อครับพี่น้องครับนี่ เบิ่งสัดๆเด้อครับเด้อ บ่แม่นขวยกิโปมบ่แม่นขวยขี่เด้อครับพี่น้องนี่ขวยกิโปมเด้อครับเด้อ <laughs> ขวยแอนอึ่ง นะครับมา ใส่เขาเจาะเขาเจาะว่าจังไดมัน เอ้ามันเป็นดินสองสีบ่คือเสียไปเลยบัดนี้ โอ้ นี่พี่น้อง นี่ตื้นๆเลยนะครับเมื่อคืนฝนตกแห้ง นะครับ มันยังบ่ทันลงลึกเด้อพี่น้องเด้อ นี่นี่นี่ โอ้ เห็ดอุปุเลยครับพี่น้อง โอ้ อึ่งปากขวดครับ ไอ้ยะ โอ้คันหากินง่ายสิก็ไข่แล้วเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้เป็นอึ่ง นะครับซื้อมาเลี้ยงแต่ปีกายครับ อ่าปีนี้เขากะ ได้เห็นโตมันจังซี่ก็คือ ชอบมากครับพี่น้องมากแห้งหลายเด้อครับเด้อ นี่ครับอึ่งเผาเด้อครับพี่น้องโตอ่ำอายเลย นะครับ พี่น้องสุดยอดมากนะครับ ในพื้นที่เขาเองนะครับก็ สามารถที่จะเฮ็ดให้มันเป็นแหล่งระบบนิเวศได้เลยครับเด้อ นี่มาอยู่ใต้ห่มมะขาม มันคือมาอยู่ใกล้อัน ใบมะขามอ่อนแท่งเลย <laughs> พี่น้องมีความคิดเห็นว่าไงครับคอมเมนต์ด้วยครับพี่น้องครับ